สวัสดีครับ นี่คือ VG หนึ่งสองห้า นะครับ อ่า เป็นรุ่นเจียคอยาวนะครับ ที่เรารู้จักกันในนามเจียคอยาวนะครับ ก็ลักษณะเครื่องจะประมาณนี้นะครับ เครื่องนี้ลูกค้าหมุน body มาแล้วนะครับทำให้ทรงมันจะผิดเพี้ยนหน่อย บางคนถนัดเอียงข้างถนัดอะไรนะครับ เบื้องต้นเห็นสายไฟขาดนะครับ เดี๋ยวเราทำการเปิดและแก้สายไฟดูแปลงฐานกันเลยนะครับ แกะมานะครับ ขั้วสายไฟนะครับ ไม่ได้เข้าหางปลามาด้วยนะครับ แล้วก็สายไฟขาดนะครับ เดี๋ยวเราทำการแก้นะครับ สายไฟก็เก็บมาไม่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราทำการแก้ตัดทิ้งนะครับ แล้วก็ ทำการเข้าสายใหม่นะครับ วิธีวัดประมาณ ความยาวประมาณสายนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ วัดประมาณนี้ให้เกยๆไปหน่อยแล้วก็ปอก อ่านะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือตอนเก็บสายไฟเรียบร้อยนะครับ เข้าหางปลาเรียบร้อยแต่ยังไม่ได้เก็บนะครับ เดี๋ยวเราต้องรื้อมาใหม่ ยังไม่ได้เก็บสายไฟนะครับ ชุดบนยังยุ่งๆอยู่ ก็เดี๋ยวเราอาหางหนูผมไม่มีนะครับ มันของที่มีอยู่มันกรอบแล้วนะครับ อะไรก็เลยไม่ได้ใส่ให้เดี๋ยวมันฉีกอีก ลูกค้าไม่ได้ใส่แปรงถ่านมานะครับ เครื่องนี้ก็สันนิษฐานได้ว่าแปรงถ่านน่าจะหมดแล้วก็ เลื้อมาดูนะครับ อันนี้วัดขดลวดนะครับ ขดที่หนึ่งติดนะครับ ขดที่สองก็ติดนะครับ ไม่ขาดนะครับ ขดลวด ก็คอมมิวหมดนะครับ เท่าที่ดูส่องไฟดูนะครับ หมดจริงๆนะครับ เนี่ย ก็เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนทุ่นกันนะครับ ทุ่นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะถอดขดลวดมานะครับ มาเป่าฝุ่นทำความสะอาดด้วย นะครับ สายไฟขาดพอดี ก็เดี๋ยวถอดมาแก้ไขห่วง ซองถ่านกันเลยนะครับ นี่ครับ ถอดมาดูฝุ่น ถ้าเราไม่ถอดนะครับ ยังไงก็เป่าไม่หมดครับ ขนาดถอดแล้วยังเป่าแทบไม่ออกเลย ก็ประมาณนี้นะครับ เป่าฝุ่นให้ อันนี้เป็นห่วงใหม่นะครับ ห่วงที่เรามีสต็อกเก็บไว้นะครับ เป็นห่วง ทุ่น เอ้ย ขดลวดเก่าๆนะครับ ที่ขาดไปแล้วนะครับ เราก็ตัดห่วงเก็บไว้นะครับ เดี๋ยวเราบัดกรีแทนที่ห่วงเดิมนะครับ ก็ใส่ท่อหดไปแล้วก็ประกอบเหมือนเดิมนะครับ อ่า ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ ประกอบเรียบร้อยนะครับ อันนี้เก็บสายไฟชุด ชุดสวิตช์เรียบร้อยนะครับ เนี่ยครับ มันต้องโค้งโค้งตรงนู้นตรงนี้เลี้ยวนู่นเลี้ยวนี่นะครับ เพื่อหลบ body นะครับ อันนี้คือทุ่นเก่าเดี๋ยวเราใส่ทุ่นใหม่กันนะครับ ถอดอุปกรณ์ทุ่นออกนะครับ เช่นยางรองลูกปืนต่างๆนะครับ ก็ถอดมาใส่ทุ่นใหม่นะครับ นี่ทุ่นใหม่เลย เงาวิบวับเลย อันนี้ก็ใส่เรียบร้อยนะครับ ลูกปืนผมเปลี่ยนไปหัวท้ายเลยนะครับ หกศูนย์แปดกับหกสองศูนย์หนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวใส่ทุ่นไปดีกว่า นี่ครับ เครื่องนี้ทุ่นหมดก็คือหมดประกันนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เสียหายนี่ คุณใช้หมดเองเหมือนดอกยางหมดอ่ะ คุณจะไปเคลมกับใครใช่ไหม แต่ถ้ายางบวมยางแตก ยางบวมยางแตกลายงาก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ อันนี้ปลั๊กก็ แตกมานะครับ เดี๋ยวเราพันเทปให้นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้มีหัวปลั๊ก ประกอบนะครับ เราเปลี่ยนยกสายแต่ว่าสายลูกค้าก็คงจะไม่เปลี่ยนนะครับ สายยังไม่ได้เก่ามาก ก็พันเทปไปแล้วกัน ลูกค้าก็ต้องไปเปลี่ยนเองด้วยนะครับ นี่วัดรวมติดนะครับ กดสวิตช์ค้าง เดี๋ยว มาเสียบปลั๊กดูนะครับ มันจะติดไหม แต่ยังไงก็ติดนะครับ ถ้าวัดรวมติดอย่างเงี้ย อ่า นี่เครื่องติดแล้วนะครับ เงียบๆเลย ฟังเสียง ก็เครื่องนี้ก็มีทุ่นนะครับ ที่คิดเงินแล้วก็ถ่านนะครับ แล้วก็ลูกปืนนะครับ ก็เงียบๆ จบงานได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ขอบคุณครับ